เหตุเกิดอยากจะกินเมี่ยงปลาทูกุ้งดองน้ำจิ้มถั่วตัด จัดสิรอไร ไปเที่ยวแม่กลองมาได้ปลาทูดีจากเจ้าประจำ จะรอช้าอยู่ใยลงมือทำกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน พาปลาทูลงไปว่ายในน้ำมันที่ร้อนจัด ว่ายไปว่ายมาจนปลาทูเหลืองกรอบเป็นอันใช้ได้ จากนั้นไปพากุ้งดองที่นอนรอออกจากตู้เย็น ตั้งหม้อใส่น้ำรอน้ำเดือด จากนั้นพากุ้งดองลงไปแช่ในน้ำเดือดสักหนึ่งนาทีกว่าๆน่าจะได้ พากุ้งดองขึ้นแช่ในน้ำเย็นรอ แวะมาตำน้ำจิ้มถั่วตัดกันได้เลย ด้วยการตำรากผักชีพอละเอียด ใส่พริกจินดาแดงพริกขี้หนูสวนเขียวและแดง พร้อมด้วยกระเทียมไทย แวะเติมดอกเกลือสักเล็กน้อย สีพริกจะสวยและกันกระเด็น ตำให้เข้ากันจนเกือบละเอียด ต่อด้วยถั่วตัดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่หอมและอร่อย ใส่ถั่วตัดตามใจชอบพอประมาณ ตำถั่วตัดกับพริกให้เข้ากันจนเกือบละเอียด ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวสักเกือบช้อน เพราะในถั่วตัดมีน้ำตาลเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวเยอะ บีบมะนาวใส่สักสองลูกความเปรี้ยวตามที่เราชอบได้เลย เติมน้ำปลาดีสักช้อนกว่าๆน่าจะพอ เพราะตอนตำพริกใส่เกลือไปแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ ท้ายสุดใส่น้ำอุ่นลงไป ชอบแบบข้นใส่น้ำน้อย ชอบแบบน้ำใส่น้ำเยอะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ ใช้สากวนๆคนๆให้น้ำจิ้มเป็นเนื้อเดียวกันเป็นอันเสร็จ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยรอพร้อมเสิร์ฟ รสชาติของน้ำจิ้มจะออกสามรส เผ็ด เปรี้ยว หวานนิดๆ กลมกล่อมกำลังอร่อยเลย ทุกอย่างเสร็จแล้วปะไปจัดชุดเมี่ยงกันว่าผักแบบไหนตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนชุดเมี่ยงของเรามีผักกาด สลัด ถั่วฝักยาว โหระพา และผักชีค่ะ ตามด้วยขนมจีน น้ำจิ้มถั่วตัด มันหอม รสแซ่บ และปลาทูทอดหอมๆ จากแม่กลอง ท้ายสุดคือกุ้งดองน้ำปลากวน เด้งกรอบ เสร็จทุกอย่างแล้วปะโซยกันได้เลย ใครอยากแซ่บตามมานะคะ โซยคนเดียวไม่หมดแน่ค่ะ เอ๊ะ หรือว่าหมด